วัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราราคาไม่แพงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้ประวัติฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ Toyota Camry Hybrid เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เบนซินเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ คู่หน้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่มสตาร์ทค่ะ แอร์ดิจิตอลนะคะ มีเบาะปรับอุณหภูมิร้อนเย็นอีกต่างหากนะคะ ลายไม้รอบคัน ม่านไฟฟ้าหลังค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีแอร์ตอนหลังอีกต่างหากนะคะ รถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายมีม่านข้างอีกต่างหากค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกต่างหากค่ะ รถสภาพดีมากๆเลยนะคะ บอดี้สวยค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ใครกำลังมองหารถประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ Full Option น่าใช้มากๆเลยค่ะ หรูแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ Toyota Camry Hybrid นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เบนซินเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ